นี่ครับมันดังอาการดังแบบนี้เคยเจอไหมครับ
Ai, meu Deus, como é bom ser vida louca.
แก้อาการนะครับแก้อาการ PCS เลย PCX นี่ครับมันดังอาการดังแบบนี้เคยเจอไหมครับ เวลาขับแล้วมันดัง นี่ดังประมาณนี้นี่ แก้อาการของรถที่เฟืองท้ายชุดท้ายชุดขับสายพานท้ายมันดังนะครับที่จริงมันเป็น ตัวนี้ครับมันดังครับ นี่ครับมันดัง มันจะดังประมาณนี้ใครเคยรถใครเคยเป็นบ้างครับหรือว่ารถใครที่ เสียงมีเสียงอาการแบบนี้เดี๋ยวผมจะมาแก้ให้ดูนะครับว่าเราแก้กันยังไงนะครับให้เสียงตัวนี้มันหายไปเลยนะครับ มันดังเพราะลูกปืนมันครับ นี่เราก็ไปเบิกลูกปืนมาแล้วนะครับ เบิกลูกปืนจากศูนย์มานะครับ เนี่ยเป็นพวกลูกปืน มันดังเพราะลูกปืนนะครับอาการแบบนี้เดี๋ยวมาดูว่าเรา เวลาเราเปลี่ยนลูกปืนแล้วมันจะเงียบหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรา ทำการทำความสะอาดพวกชิ้นงานก่อนแล้วเราค่อยมาประกอบกันใหม่นะครับ นี่แหละครับเราก็ออกมาแล้วลูกปืนนะครับ ผมว่าตัวนี้มัน ไม่ดังหรอก ตัวนี้ ที่มันดังเพราะว่าผมว่ามันดังกับตัวนี้มากกว่านี่ เพราะว่าเรา ใช้มือหมุนดูนี่ใช้นิ้วหมุนดูนี่มันมีจังหวะขัดๆนะครับของลูกปืนนะครับ ผมว่ามันจะดังเพราะลูกปืนตัวเล็กตัวนี้เนี่ยแต่ว่าเราได้แกะออกมาแล้วเราก็ต้องเปลี่ยนให้หมดเลยนะ นี่ตัวนี้เบิกใหม่นอมี นี่ครับ พวกนี้เราก็ทำความสะอาด เรียบร้อย นี่ มันอยู่ข้างในนะครับพวกลูกปืนพวกนี้อยู่ข้างในนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเสร็จเดี๋ยวจะลองสตาร์ทเบิ้ลให้ดูนะครับว่า มันจะเงียบแค่ไหน แต่เดี๋ยวเราจะอัดจระบีเข้าไปเพิ่มนะครับนี่ตัวนี้เราก็ทำการอัดจระบีเข้าไปเพิ่ม เพื่อให้ลูกปืนมันจะได้ ทนกว่านี้นะครับยืดอายุการใช้งานของมันขึ้นไปอีกนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเราก็ประกอบนะครับเพราะว่าลูกปืนนี่เราเปลี่ยนแล้วลูกปืนตัวข้างในทั้งสองตัวแล้วนะครับ โอเคเอาโอมี่ประกอบเลย อ๋อทาจระบีบางๆครับทาเป็นฟิล์มบางๆไม่ต้องทาเยอะนะครับ ทาเยอะเดี๋ยวมัน เลอะเทอะ ทาบางๆก็พอครับ
เดี๋ยวบอกเบอร์ติดต่อผมก่อน
มีอยู่มึงก็หามึงดิ กูถ่ายคลิปมึงก็ให้กูเบาไทยเบาลาวอยู่ เราทาแล้วนะครับแล้วก็ กรอบ นี่ครับ กรอบประกอบตามที่ช่างโอมประกอบเลยนะครับถ้าใครอยากทำตามครับ ทำไม่ยากนะครับมันเหมือนจะยากแต่ก็ไม่ยากนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะครับ เราเช็ค O-ring พวกนี้ด้วยนะครับเวลานี่ O-ring ตรงนี้เราก็เช็คด้วยนะครับว่ามันแบนหรือเปล่าถ้ามันแบนเปลี่ยนเลยนะครับถ้าไม่แบนก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะเดี๋ยวจระบีมันจะ กระจายออกมานะครับฉลับ นี่ฉลับจากบูชตัวนี้นะครับเราก็ทาจระบีในบูชตัวนี้ด้วยนะครับ ถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะได้ทำคลิป อาการรถที่ว่ามันเป็นถ้าผมเจออาการรถแบบไหนผมก็จะได้ทำคลิป ลงไว้ให้เพื่อนๆดูนะครับ ลูกน้องทำงานลูกพี่ทำทรง <laughs> ใส่ไปเลย ตาดินี่ครับ ใส่เข้าไป ปึ๊บ เดี๋ยวทำความสะอาดชุดคลัตช์ตรงนี้แล้วเราประกอบให้มันเสร็จตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเอาไปใส่รถเดี๋ยวจะ สตาร์ทดูว่ามันจะดังหรือเปล่าเข้าไปแล้วนะครับ เปลี่ยนลูกปืนเรียบร้อย มาฟังอาการเสียงนะครับ เดี๋ยวหมุนล้อให้ดู เงียบเลยนะครับ เนี่ยเห็นไหมมันยังหมุนอยู่เนี่ย เงียบเลยนะครับ รถไถที่ดังก็ลองไปเช็คดูตรงนี้นะครับลูกปืน2ตัวนี่ครับลูกปืนตัวนี้ แต่ว่าส่วนมากลูกปืนตัวนี้นะครับมันจะดังนะครับนี่ เนี่ยลูกปืนตัวนี้แต่ว่าลูกปืนตัวนี้ผมว่าไม่ดังหรอกมันยังดีอยู่ ลูกปืนตัวนี้ไม่มีเสียงหรอกมีเสียงตัวนี้ ถ้ามันดัง ดังเหมือนอะไรมัน ติดกันน่ะ เหมือนมัน สูสีกันน่ะ แต่ว่าตัวนี้มันถ้ามันดังจริงๆมันก็น่าจะดังแบบเสียงหอนนะครับตัวนี้ ลูกปืน ตัวหนอนเนี่ยนะครับลองไปเปลี่ยนดูนะครับเดี๋ยวผมประกอบเสร็จแล้วผมจะสตาร์ทรถให้ดูนะครับนี่ครับเดี๋ยวเรา ประกอบแล้วนะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับว่าเงียบไหมว่าไม่ เงียบนะครับ เร่งเครื่องหน่อย นี่ครับเงียบนะครับลองไปเปลี่ยนดูนะครับรถใครที่ว่า ชุด สายพานชุด เปลี่ยนสายพานเปลี่ยนอะไรแล้วก็ยังไม่ เงียบนะครับที่ว่ามันดังแล้วก็ไปเปลี่ยนชุดลูกปืน2ตัวนี้นะครับ แต่ที่หลักๆที่ว่ามันดังจริงๆลูกปืนตัวนี้นะครับมันอยู่ข้างในนะครับ อยู่ข้างในตัวขับสายพานตัวหลังนะครับ ลองไปเปลี่ยนดูนะครับโอเคครับถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ